หนุ่ม กรรชัยแฉแรง ทนายดังยึดรถลูกความไปใช้ส่วนตัวไม่คืนไฟแนนซ์ ลูกความโดนยึดทรัพย์ซ้ำ วงการกฎหมายสะเทือนอีกครั้ง เมื่อพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัย ออกมาฟาดพฤติกรรมของทนายความรายหนึ่งผ่านโพสต์ในโซเชียลมีเดีย เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนแรงที่สั่นสะเทือนโลกออนไลน์ หลังมีการเปิดเผยว่าทนายความดังกล่าว ได้ยึดรถยนต์ของลูกความมาใช้ส่วนตัวโดยไม่ยอมคืนตามคำสั่งศาล ก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย ไม่เพียงแต่ทนายคนนี้ละเลยการปฏิบัติตามกฎหมาย แต่ยังส่งผลให้ลูกความถูกไฟแนนซ์เข้ามายึดทรัพย์สินอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหนุ่ม กรรชัย พิธีกรรายการโทรทัศน์ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาในบทบาทของผู้ดำเนินรายการ ที่มักฟาดฟันประเด็นร้อนในสังคม ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ชื่อหนุ่ม กรรชัย โดยเนื้อหาในโพสต์ครั้งนี้ เป็นการแฉพฤติกรรมที่น่าสงสัยของทนายความคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะกระทำการเข้าข่ายผิดกฎหมายอย่างชัดเจน หนุ่ม กรรชัยเขียนข้อความแรงๆว่าทนายตัวหนึ่ง นำรถยึดของลูกความไปเก็บไว้ใช้เอง ไม่คืนไฟแนนซ์ตามคำสั่งศาล จนไฟแนนซ์ตามยึดทรัพย์อื่นของลูกความ ใจเองมันโฉดดีว่ะ คำพูดนี้สื่อถึงความไม่พอใจของหนุ่ม กรรชัยอย่างเห็นได้ชัดต่อพฤติกรรม ที่ไม่ถูกต้องของทนายคนนี้ โพสต์ดังกล่าวทำให้โลกออนไลน์สั่นสะเทือน และเกิดการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก โดยไม่เพียงแต่แฟนคลับของหนุ่ม กรรชัยเท่านั้นที่เข้ามาแสดงความเห็น แต่ยังมีเพจข่าวดังหลายเพจที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด หนึ่งในนั้นคืออีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อที่เข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้กับโพสต์ของหนุ่ม กรรชัย ด้วยการกล่าวว่า เฉลยค่ะ ทนายควายตัวนี้จะง่าวตลอด ชอบเชื่อม ทนายบอกว่า คืนให้พรุ่งนี้เที่ยง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการติดตามและการรู้เรื่องของเหตุการณ์นี้เป็นอย่างดี และเสริมให้กระแสข่าวแรงขึ้นอีก แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เมื่อทนายเดชา ผู้ดำเนินรายการทนายคลายทุกข์ อีกหนึ่งบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการกฎหมาย ได้ออกมาแสดงความเห็นเช่นกัน โดยคอมเมนต์อย่างชัดเจนว่า สมมติว่าเป็นเรื่องจริง คนแบบนี้เขาเรียกว่าโจร ไม่เรียกทนาย สมควรติดคุก ซึ่งเป็นการสื่อถึงความรุนแรงของการกระทำที่ทนายคนนี้ได้ก่อขึ้น หากพิสูจน์แล้วว่ามีความผิดจริง ทนายรายนี้ก็อาจต้องรับผิดชอบในทางกฎหมายตามความผิดที่เขาได้ก่อไว้ กรณีนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากประชาชนที่ติดตามข่าวสาร โดยหลายคนตั้งคำถามว่าพฤติกรรมเช่นนี้จะส่งผลอย่างไรต่อความน่าเชื่อถือของทนายคนดังกล่าว ทั้งนี้ ยังไม่มีการชี้แจงเพิ่มเติมจากฝั่งของทนายที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด ทำให้สถานการณ์ยังคงคลุมเครือ และผู้คนต่างเฝ้ารอการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม หรือคำชี้แจงจากผู้เกี่ยวข้อง กรณีดังกล่าวนี้ไม่เพียงเป็นที่สนใจในแง่ของการที่ทนายละเมิดหน้าที่ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของบุคลากรในแวดวงกฎหมาย หากพบว่ามีการกระทำผิดจริง ทนายที่ถูกกล่าวหานี้อาจต้องเผชิญหน้ากับบทลงโทษตามกฎหมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกัน เรื่องนี้ยังทำให้เกิดคำถามว่า ลูกความที่ต้องเผชิญปัญหาจากการถูกยึดรถยนต์นั้น จะได้รับการเยียวยาหรือไม่ เนื่องจากในกรณีนี้ นอกจากรถยนต์ที่ถูกทนายยึดไปแล้ว ยังมีทรัพย์สินอื่นๆ ของลูกความที่ถูกไฟแนนซ์ตามมายึดเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับลูกความอย่างไม่เป็นธรรม สถานการณ์นี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด โดยมีผู้คนจำนวนมากแสดงความกังวลเกี่ยวกับความยุติธรรม และความโปร่งใสในกระบวนการทางกฎหมาย ขณะที่หนุ่ม กรรชัย ยังคงยืนหยัดในบทบาทของคนที่พร้อมจะแฉ และเปิดเผยความไม่ถูกต้องในสังคมต่อไป